สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือตัวนี้มันสามารถ ที่จะต่อกับโปรเจคเตอร์ได้นะครับ เป็นโทรศัพท์ Samsung Note สาม นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Samsung Note สาม นะครับ ผมจะมาขายพร้อมกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้เลยนะครับโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ แล้วเรา จะมาเรียนรู้วิธีการต่อสายนี้นะครับคุณผู้ชมครับสายโปรเจคเตอร์ต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เส้นสีแดงๆแบบนี้นะครับลายมันก็จะเป็นสาม สามสายแบบนี้นะครับ ตัวนี้ เสียบไฟเลี้ยงนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เสียบกับตูดโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ ในการต่อโปรเจคเตอร์กับโทรศัพท์มือถือนะครับ เราต้องเปิดเปิดเครื่องโปรเจคเตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะผมจะกดเปิดเครื่องนะครับ ปึ๊บอ่าเปิดโปรเจคเตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับคุณผู้ชมอันดับแรกเลย เพราะถ้าเราไม่เปิดโปรเจคเตอร์ขึ้นมานะครับ มันจะไม่เห็นกันนะครับ ก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ครับเห็นโลโก้ของ Epson แล้วนะครับ เปิดแสดงว่าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ทีนี้เมื่อต่อแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าสายตัวนี้นะครับ ตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นจอแบบนี้มันยังไม่เจอสัญญาณอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อเสียบสายทุกท่านดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะเสียบตรงนี้เข้าตูดของโปรเจคเตอร์นะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอ่าเสียบเข้าไปเลยครับ แล้วตรงนี้ ก็ให้เสียบกับเต้าโทรศัพท์มือถือแบบที่ชาร์จแบตแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ไฟเลี้ยงมันจะได้พอนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับ เสียบ กับปลั๊กไฟแล้วทีนี้อีกข้างนี้นะครับ เราก็มาเสียบกับ ตูดโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ Samsung Note สาม นะครับปึ๊บ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะบอกว่าต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วทีนี้เราไปดูหน้าจอมือถือเรานะครับ อ่าหน้าจอมือถือเรามันเป็นแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมผมจะเข้า YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเข้า YouTube นะครับเพื่อไปอ้าวลืมต่อ Wi-Fi เดี๋ยวต่อ Wi-Fi ก่อนต่อเน็ตก่อนนะครับ อันดับแรกเราจะต้องต่อเน็ตแบบนี้ก่อนนี่ครับต่อ Wi-Fi นะครับ อ่าเมื่อต่อเน็ตเรียบร้อยแล้วก็เข้า YouTube ไปเลยครับคุณผู้ชมครับอ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะลองลองดูละครดูนะครับ เรื่องนี้แหละ อ่าก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับโน่นแหละครับหน้าจอ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็เห็น เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงหน้าจอตรงโน้นก็ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูความคมชัดนะครับ ว่าคมชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะตั้งความคมชัดไว้ สูงสุดเลยนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เลยทีเดียวนะครับ อ่าเมื่อจะทำให้เต็มจอทำยังไงครับคุณผู้ชมก็กดตรงมุมนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้ครับ อ่าอ่ายังไม่ใช่นะครับเนี่ยต้องกดตรงนี้ อ่า นี่ครับเห็นไหมครับ มันเต็มจอแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า นี่ครับ
รักจริงรักมัน
นี่ครับ อันนี้คือเต็มจอนะครับ
มองที่ตาข้างใน
อันนี้เต็มจอแล้วนะครับ
บอกให้เธอเป็นใครต่างกันเท่าไร
ทีนี้คุณผู้ชมดูนะครับ
แค่เพียงใจ
โอ้โหภาพ
รักกัน
แจ่มชัดเหลือเกินครับนี่เป็นการฉายกลางวันนะครับ
ฉันสัมผัสรักของเธอด้วยใจ
เดี๋ยวลดเสียงลงหน่อย
สาย
นี่เป็นการฉายกลางวันแล้วก็ฉายเข้ากำแพงเลยครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห Epson ตัวนี้แล้วก็โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ครับ
จะหัวเราะหัวใครไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อ่า ตัวนี้ผมจะขายพร้อมกับ
จะมีเหย้า
ผมจะขายพร้อมกับมือถือเลยนะครับโปรเจคเตอร์เครื่องนี้ Epson EB-X สิบสี่
กิริยาหามีไม่
นะครับ ขายพร้อมโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ
ไปหนทางไหน
โทรศัพท์มือถือห้าพัน บาทนะครับ
ท้ายหน้าวันละห้าอี้
ขายให้ทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมครับ แถมสายตัวนี้พร้อมเลย โทรศัพท์มือถือ ห้าพัน โปรเจคเตอร์นะครับ คุณผู้ชมครับ โปรเจคเตอร์จะขาย แปดพันห้าร้อย นะครับ คุณผู้ชมครับ ขายสองอย่างเลยครับ จะได้ อ่าโปรเจคเตอร์ได้มือถือแล้วก็ได้สายด้วยนะครับ เอาไปฉายได้เลยครับ แบบนี้ครับ ดูภาพนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ ดูภาพครับ อือหือ นี่ครับ คมชัดแล้วก็แจ่มสว่างจริง ๆ ครับ คุณผู้ชม ต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้ โอ้โห มา มาดูข้างหน้า มาดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับ นี่ครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ คุณผู้ชมครับ Epson EB-X สิบสี่ นะครับ โปรเจคเตอร์ครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ contrast ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับ ตัวนี้สำหรับ Epson สำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เป็น Samsung Note สาม นะครับ คุณผู้ชมครับ ขาย ห้าพัน บาทนะครับ โทรศัพท์มือถือ
พระจันทร์ที่นี่ดวงโตจัง
ห้าพัน โปรเจคเตอร์ขาย แปดพันห้าร้อย นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็บวกกันไปกันแล้วกันดูภาพนะครับ นี่ขนาดเป็นฉากในตอนกลางคืนนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห แจ่มสุดๆครับฉากกลางคืนนะครับ แล้วผมทดสอบฉายกลางวันด้วยนะครับนี่ครับ
คุณลุงอยากฟังเพลงไหมเจ้าคะ
อ่า ฉายกลางวันนะครับ คุณผู้ชมครับ ดูภาพครับ
เพลงอะไรหรือ
สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ขายสองอย่างเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้
ไอ้เพลงกล่อมเนี่ย
Sisaket Channel ขาย
ดังนะแม่กาลเกต
หนึ่งอย่างโปรเจคเตอร์ Epson EB-X สิบสี่สามพันลูเมน
เดี๋ยวลุงอาจจะฟังไม่จบ
โปรเจคเตอร์ขาย แปดพันห้าร้อย
คุณลุงลองฟังข้าร้องก่อนเจ้าค่ะ
ครับ ชิ้นที่สองครับ
รับรองว่าคุณลุงจะตื่นแน่นอน
โทรศัพท์มือถือ Samsung Note สาม ครับ ขาย ห้าพัน บาทครับ แล้วก็แถมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อมือถือแบบนี้ได้เลยนะครับ
ข้าร้องนะคะ
คุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับ
จันทร์
ดูครับ
กระจ่าง
อือหือ
ฟ้า
แจ่มจริง ๆ ครับอันไหนผมดู
นภา
เรื่องอื่น ๆ ดูนะครับทีนี้
เออ
เดี๋ยวผมจะดูเรื่องอื่น ๆ ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ลุงหายง่วงเพราะเพลงที่อเจ้าร้องเลย
นะครับ
จริงเหรอคะ
อืม
อ่า เดี๋ยวผมดูเรื่องอื่น ๆ ดูนะครับ มีอะไรเนี่ย อ่า ผมดู ดูช่อง ผมเองก็แล้วกันนะครับ Sisaket Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะดูวิดีโอนะครับ นี่ครับ
เรโซน่า boost วงแขนดู glow ใสดั่งใจ
โอ้โห อ่า เดี๋ยวผมจะ ดูคลิปวิดีโอในช่องของผมเองนี่นะครับ คุณผู้ชมครับ
เรโซน่า Advanced Brightening ใหม่ มีวิตามิน E Life Booster และ Japanese Sakura ช่วยลดหนังเท้าสามเท่าลดสิวโคลนโซน่ามา
เดี๋ยวจะขยายให้เต็มจอนะครับคุณผู้ชมครับ น่านี่ครับ วันนี้มาเยี่ยมลุงนะ อ่าดูครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ โอ้โห แจ่มดีเหลือเกินครับ ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับโปรเจคเตอร์ซัมอ่าโปรเจคเตอร์ Epson นะครับขออภัยครับนี่ครับ วันนี้นะครับขายสองอย่างเลยทั้งโปรเจคเตอร์ทั้งโทรศัพท์มือถือนะครับโปรเจคเตอร์ก็คือ Epson EB-X สิบสี่ ครับ สามพัน ลูเมนนะครับ โทรศัพท์มือถือ Samsung Note สาม ครับ ซื้อวันนี้ก็แถมสายได้เลยนะครับ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย นะครับ มือถือ ห้าพัน แปดพันห้าร้อย นะครับอ่า แปดพัน บวกด้วย ห้าพัน ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับหมื่น หมื่นสามพันนะครับ หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้สองอย่างครับ ได้สองอย่างเลยครับ แปดพันห้าร้อย นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้โปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ Epson เสนอขายนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับ แปดพันห้าร้อย โทรศัพท์มือถือ ห้าพัน ครับ อ่ะ แปดพัน กับอีก แปดพันห้าร้อย กับอีก ห้าพัน ครับคุณผู้ชมครับ เป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห แจ่มสุดๆครับคุณผู้ชมครับ อ่ะดูคลิปอื่นดูบ้างครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูคลิปอื่นๆดูสิครับเป็นยังไงบ้าง มามาดูกัน อ่าดูภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองค้นคำว่า ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ ภาพยนตร์อ่ะเดี๋ยวดูที่ช่อง Sisaket Channel กันแล้วกันครับง่ายดี Sisaket Channel นะครับ แล้วก็มาที่ช่องเลยครับ มาที่คำว่า playlist มาที่มีผมจะทำ playlist ไว้เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างอยู่ครับ เข้าไปดูได้เลยครับนี่ครับ ภาพยนตร์ตัวอย่าง อ่า ดูเรื่องนี้แหละครับ ภาพยนตร์ตัวอย่าง นี่ครับ คุณผู้ชมครับ อือหือสุดยอดครับ
This world is not yet ready for all that you will do.
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ อ่า เลือกความคมชัดสูงสุดเลยครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ผมเลือกความคมชัดไว้สูงสุดนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูกันครับ โอ้โห ภาพ สุดยอดจริงๆครับสำหรับโปรเจคเตอร์ Epson EB-X สิบสี่ ตัวนี้นะครับ สามพัน ลูเมนครับ ความสว่าง contrast ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง ครับ ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ ครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมดูภาพครับ แหมไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชม สำหรับโปรเจคเตอร์ Epson ตัวนี้ครับ ทั้งโปรเจคเตอร์ ทั้งโทรศัพท์มือถือก็สุดยอดแล้วครับคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะ ต่อกันมาฉายภาพยนตร์นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ขายสองอย่างพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชม ทั้งโปรเจคเตอร์ Epson ทั้งโทรศัพท์มือถือ Samsung Note สาม นะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับขายสองอย่างครับ หมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับสองอย่างครับ ดูภาพครับคุณผู้ชม โอ้โห แจ่มเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับผลงานของ Epson EB-X สิบสี่ ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับต่อกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Note สาม นะครับคุณผู้ชมดูภาพครับ แหมมันแจ่มเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือสภาพเครื่องนี้ก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดมากๆครับดูภาพครับ อือหือสุดยอดครับ สำหรับโทรศัพท์มือถือ Samsung Note สาม แล้วก็โปรเจคเตอร์ Epson EB-X สิบสี่ ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายทั้งสองอย่างแถมสายต่อด้วยนะครับ ในราคา หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ